สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่ผู้สุคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานมักม่วนครับผม อ่ะมือนี้ มานั่งฟิงแดดน้ำกันพี่น้องครับ <laughs> ในเวลานี้ผมอัดอยู่ตอนที่ผมอัดคลิปนะครับกับเป็นเวลาเก้าโมงกว่าๆนะครับผม อยู่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดอุบลกันยังหนาวอยู่นะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดกับประมาณสิบองศานะครับเมื่อคืนนี้ประมาณตี ตีสามตีสี่ตีสี่ตีห้าหกโมงนี่ก็ยังประมาณสิบองศานะครับผมตอนนี้ก็ยังเย็นๆอยู่นะครับผม อาพาพี่น้องมานั่งฟิงแดดน้ำกัน นั่งฟิงแดดอยู่ทงอยู่ทานนะครับออกมาหน้ามานั่งฟิงแดดเล่นนะครับก็เลย โอ้ย หาคิดให้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งดีกว่านะครับผมใครก็นั่งฟิงแดดเล่นซื่อๆนะครับ อ่ะมื้อนี้กสิมาจัดตามคำขอนะครับสำหรับ อ่าหลายๆท่านเพิ่นที่ขอมานะครับว่า ให้สอนไล่ลูกน้อยแน่นะครับผม อ่ะมื้อนี้ผมก็สิจัดไปตามคำขอนะครับก็คือสิพาเรียนลูกน้อย เอาแบบง่ายๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ่บ่แบบยาก <laughs> เอาแบบง่ายๆก่อนเหลี่ยมหูเหลี่ยมตาแน่กะสร้างเนาะครับน้อยๆมันจงอุ่นนะครับผมอ่ะ จับพินขึ้นมาครับ นะครับ กะการเล่นลูกน้อยของผมนี่ก็ อ่ากะแล้วแต่ หลายๆสไตล์หลายๆของแล้วแต่คนที่เล่นนะครับลูกน้อยนี่เนาะ มันกับเป็นบอกตายโตบ่ได้นะครับสำหรับไผแต่ว่าผมสิบอกแค่คร่าวๆพื้นฐาน เพราะว่าคันได้แล้วเดี๋ยวมันก็สิแตกไปเองนะครับเดี๋ยวความคิดมันสิไปเองสิไปจังไดมาจังไดนะครับ แต่เอาไปไงว่าสิบอกแค่ พื้นฐานง่ายๆหลักๆนะครับผม อ่ะไปกันเลยครับ ก็คือ การที่เฮาสิเล่นลูกน้อยเนาะ อ่าเดี๋ยวผมสิบอกนะครับก็คือ ยามเฮามาเนาะเฮาเล่นไล่มา บาทเฮาสิไปบาทที่นี่ยามเฮาสิมาลูกลงลูกน้อยเนาะก็ อ่าอันนี้คือขั้นแรกเนาะ คือ โดลาโดเรมีซอนมีซอนมีเรมีซอนลาซอนโด อ่านี่คือขั้นแรก เด่นไล่มาเลยนะครับ บาทเฮาสิไป โดลาโดเรมีซอนมี ซอนมีเรมีซอนลาซอนโดซอนมีเรมีซอนลาซอนโด อ่าที่นี่ก็สิไป เร มี มีมีโดเรมีมีโดเรมีซอนเลมีซอนมีซอนเลมีซอนเลมีซอนเลมีซอนลา นี่คือไล่ลงมาแล้วนะครับ อ่าฟังไหมนะครับผม โดลาโดเรมีซอนมีซอนมีเรมีซอนลาซอนโด เล มี มี มีโดเรมีมีโดเรมีซอนเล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 มีซอนลา อ่าท่านบ่ครับ อ่าอีกรอบเนาะ โดลาโดเรมีซอนมีซอนมีเรมีซอนลาซอนโด เร มี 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 มีโดเรมีมีโดเรมีซอนเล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 มีซอนลา นี่คือการไล่ลงบานเท่ามาไล่คืนบานนี้ หอลาดเนาะลา กลับมามามีบานนี้ มีลาซอนลามีลาซอนลามีลาซอนลามีลามีซอน ซอนเลอ่า มีลาซอนลามีลาซอนลามีลามีซอนมีลามีซอนเล ซอนมีซอนเล ซอนมีซอนเลซอนมีซอนเล มีเลมีโด มีเลมีโดมีเลมีโดมีโดมีเลโดลาซอนลา ลาซอนลานี่เอาสายสองลาลาซอนลาหรือเป็น มีเลมีโดมีโดมีเลโดลาซอนลาก็ได้นะครับผม เอา ลองเมืองพี่น้องครับได้บ่อ่าคันผมเล่นมันสิคือเก่าบัดนี้ <laughs> เอาเอาลองเมืองเนาะครับเนาะเอาต้องคือเก่านะครับ อ่าฟังเด้อ โดโดลาโดเรมีซอนมีซอนมีเรมีซอนลาซอนโด เร มี มีมีโดเรมีมีโดเรมีซอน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 ลา มีลาซอนลามีลาซอนลามีลามีซอนมีลามีซอนเลซอนมีซอนเลซอนมีซอนเลซอนมีซอนเลมีเลมีโดมีเลมีโดมีเลมีโด มีเลมีโดมีเลมีโดมีโดมีโดมีเลโดลาซอนลา อ่า ได้บ่ครับพี่พี่น้องนี่แหละครับ การไล่ลูกน้อยแบบง่ายๆ แบบคร่าวๆนะครับ ให้พี่น้องลองหัดเบิง นะครับ มันจะมันสิเป็นจังไดนะครับ คิดว่า บ่ยากนะครับ คิดว่าบ่ยาก นะครับอาจสิมีเสียงเจียแน่เสียงมอเตอร์ไซค์นี่ผ่านแน่กะบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นะครับ เอ้าเอาเป็นว่า คือว่าพี่น้องคือสิ ได้อยู่ดอกเนาะอ่ะไอ้จักรอบสาๆครับ ลองเบิ่งครับ โด โดลาโดเรมีซอนมีซอนมีเรมีซอนลาซอนโด เร มี มี มีโดเรมีมีโดเรมีซอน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 ลา มีลาซอนลามีลาซอนลามีลามีซอนมีลามีซอนเลซอนมีซอนเลซอนมีซอนเลซอนมีซอนเลมีเลมีโดมีเล มีโด มีเลมีโดเลโดมีเลโดลาซอนลาโดลาซอนมีซอนมีเลโดลาเลโด อ่า ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ นี่คือการเล่นลูกน้อย การไล่ลูกน้อย ง่ายๆนะครับผมง่ายๆนะครับความเป็นเฮาเล่นไวๆมันก็จะเป็น อ่าประมาณนี้นะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับอะไรในไว้ก็จะประมาณนี้นะครับ ผม ย่ามผมเรียนกันแล้วแต่ผมที่ไปนะผมคิดพอมองได้ผมก็ไปมองนั่นนะครับ ตอนนี้ผมอธิบายแบบว่าข่าวๆง่ายๆนะครับ ผมขั้นใดต้นนี้แล้วเขาก็จังไปแกะ เขาจังไปหาแกะเอาน้ำกลนนะครับอยากได้มองใด ก็แล้วแต่เขาสิไปแกะเอาว่าแต่เขาหูหลักการมันแล้วว่า มันมานี้ มาโดนี่ จังหน่อยก็สิไปเล่ก่อนเขาสิไปเล่เขากอโดนี่โด เล่นี่ก่อนเขาสิไปหอดเล่นี่เขาสิเอาหยังใส่โด แตวแตวแตวใส่ก็ได้หรือสิเป็นโด เลโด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  แล้วแต่เฮาสิเล่นไปดอกพี่น้องครับ อันนั้นคือไหวพริบของแต่ละบุคคลนะครับตอนนั้นสอนกันบ่ได้แต่สิสอนได้ก็คือพื้นฐานเล็กๆน้อยๆนะครับผมแต่ก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆอ่ามองได้สิบอกได้ก็สิบอกกันไปคันมันได้บ่นี้แล้วเออคันอยากได้ลึกเข้าไปอีก โอ้ได้แล้วเด้อครับว่าซั่นเอาลึกลงไปอีกก็นี้จังหน่อยเอาได้เดี๋ยวผมสิจัดให้นะครับผมผมจะสิบอกลึกลงไปเรื่อยๆนะครับแต่สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังหวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องที่สนอกสนใจบ่หน่อยก็หลายบ่หลายก็หน่อยเนาะจังไดก็อย่าฝากอย่าเอออย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ